สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายโค้งสรุปครับพี่น้องเนาะเอาแขนๆเลยครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อชนินครับ เลขปักหลักพอเดินดีเด้อครับผมงวดว่างหันกะ เข้าที่63ครับผม เลขบนนะครับผมเป็นเลขสายบนพ่อชนินครับงวดที่ผ่านมาเลขปักหลักเข้าที่63ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้พอกะมาคัดกรองให้แล้วครับผมคัดเน้นๆครับผม ดึงเด่นตัดดับว่ากันไปครับพี่น้องเนาะพอกะมาจัดในคลิปนี้ครับผมเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับ พ่อชนินชุด3ตัว2ตัวบนครับผมหรือว่าเลขล่าง ครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพ่อชนินโค้งสุดท้ายกันเลยครับ พ่อครับ เก้ามาเชียร์สวัสดีพ่อชนินครับผม
สวัสดีครับก้าวมาเชียร์
ครับพ่อ วันนี้ทำงานไหมพ่อ
อ๋อทำครับเข้ากลางคืนครับ
โอ้นี่สบายเลยพ่อ
<laughs> อากาศเย็นสบายนะครับ
ครับผม อากาศเย็นสบายครับ
ครับ
เอาคลิปนี้ก็ คัดเน้นๆแล้วใช่ไหมพ่องวดคลิปนี้งวดนี้
ครับใช่ครับ
ครับ
ก็มัน ก็ตามที่ หลักหน่วยที่ชนกันได้0กับ3นะครับ
อืม
หลักหน่วยครับ
ครับผม
แต่ว่าหลักหน่วยนี่ผมจะเน้นไปที่เลข3นะครับ
ครับพ่อ
ครับแต่ว่า0ก็ยัง เอาอยู่นะครับเพราะว่า เลขทั้งหมดมันมีอยู่6ชุดนะครับ
ครับผม
ครับ ก็น่าจะลงหมดทั้ง6ชุดนะครับเพราะว่าการลืมนะครับ
ครับ
ครับแต่ผมก็จะเน้นให้ชุดเดียวนะครับ
ครับผม
ครับส่วนเลข 3ตัวส่วนเลข3ตัวผมก็จะเน้นให้4ชุดนะครับ
เอาเลยพ่อครับผม ครับผม
ครับ
เอาเริ่มเลยครับพ่อ
เริ่มเลยนะครับ
ครับผม
เริ่มจากเลข2ตัวก่อนนะครับ
ครับพ่อ
2ตัวบน มันก็จะมี50 70 90ครับ
507090
53 73 93ครับ
537393
ครับ ส่วนเลข3ตัวก็053 453ครับ
053 453
553
553
353ครับ
353
ครับใช่ครับเพราะว่าผมจะกันเบิ้ลกับหามไว้นะครับ
โอ้เลขพ่อก็คือ53ใช่ไหมพ่อที่ตัวพระเอกเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับ
ครับผมก็จะเน้นไปที่53นะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็3ตัวผมจะเน้นที่453นะครับ
453เลขพี่น้อง
ครับ
ครับผมอาจจะไม่เรียงแต่ว่าเป็น453
ครับ ครับเพราะว่า
ครับ
ผมก็กันเบิ้ลกันหามนะครับ
ครับผม
ครับ แล้วก็ ส่วน เลข2ตัวล่างนะครับ ผมจะขอลง6ชุดนะครับ
ครับผม
ครับมันจะมีเลขติดล่างอยู่ครับเลขติดล่างนี่เดินดีนะครับ
เอาลองดูพ่อเลขติดล่าง
ครับ ครับเลขติดล่างก็578ครับ
578ต้องมีให้เห็นครับผม
ครับใช่ครับ
ครับ
ส่วน2ตัวก็517181ครับ
51 71 81
7686ครับ
76 86
แล้วก็53ครับ
53ครับผม
ครับแล้วผมก็จะเน้นไปที่51กับ71นะครับ
51และ71ครับผมเลขล่าง
ครับใช่ครับ
ครับ6หาง5171ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะคัดกรองแล้วครับผม ก็ อันนี้เป็นสูตรปักหลักนะพ่อเนาะ หรือว่าเป็นสูตรผสมแล้ว
ก็เป็น ยังเป็นสูตรปักหลักอยู่นะครับเพราะว่า
มันเดินดีงวดเมื่อกี้นี่ครับผม
เลขหลักหน่วยนี่ผมได้9613นะครับ
ครับผม
ครับหลักหน่วยนะครับแต่ว่าหลักสิบนี้ผมยังไม่ได้ทำขึ้นมาแต่ว่าผมเอาใช้เลขติดล่างมาเป็นหลักสิบแทนนะครับ
ครับ
ครับ
นี่ก็ลองดูครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขบนนี่ก็เห็นผลงานของพ่องวดว่างหันแล้วเด้อครับผม ครับ63ตรงๆ
ผมก็ว่าเลขบนผมก็ว่าโอกาสเข้ามันก็สูงนะครับผมมันก็จะอยู่ประมาณเนี่ยครับ
ครับ ก็จำได้ว่าพ่อ เล่าให้ฟังตั้งแต่งวดวันที่17ก็มาเนาะพ่อเนาะ
ครับใช่ครับ
พองวดที่1 กุมภาเพราะว่ามันไม่ชนกับไอ้ชุด <laughs> อีกชุดหนึ่ง พ่อก็เลยเอามาลงกันไว้เพราะว่าเลขปักหลักนี่มันเดินดีแล้ว
ใช่ใช่ครับ ครับ
ครับ
ครับทีนี้ สูตร1กับสูตร2ที่มาชนกับไอชุดปักหลักเนี่ยครับมันชนกันนะครับงวดนี้
วันนี้ชนกันก็เลย ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะพ่อเนาะ
ครับใช่ครับ
ถ้ามา ทางนี้จบเลย ได้เลย
ครับ ถ้าไม่ชอบ53มันก็จะมี73 93อยู่นะครับ
ครับผม
หรือครับหรือว่าเราชอบเลข0มันก็มี50 70 90นะครับ
ครับ
ครับ
คัดกรองแล้วครับผม ครับ ดึงเด่นตัดดับออกได้ประมาณนี้ได้ครับผม ครับอยู่ในเลขปักหลักของพ่อครับผมหมายถึงสายบน ครับ 453เม็ดเดียวพ่อพิเศษเลย
ครับ ครับ แล้วก็53นะครับ
53ครับผม วันนี้พ่อ เด่นหรือว่าเน้นไปที่53เด้อครับพี่น้อง53ครับเม็ดเดียวครับล่างก็51 71 81ครับผม ครับ เอาพ่อก็มาเชียร์ก็ ขอบคุณพ่อชนินเด้อครับผม ครับพ่อ
ครับ
ทิ้งท้ายหน่อยครับผม คลิปงวดนี้
<laughs> ครับ งวดนี้ก็ ผมคิดว่าผมมั่นใจนะครับงวดนี้
<laughs> ครับผม
ยังครับมั่นใจเกี่ยวกับเลข3นะครับ
ครับพ่อ
ผมว่า เลข3ก็น่าจะมา แต่ถ้า FC ไม่ชอบยังไงก็หาหลักร้อยมาจับเลข6ชุดเนี่ยครับ
ครับ
ครับยังไงก็ขอให้ FC เฮงๆรวยๆปังๆนะครับงวดนี้
ครับพ่อ
ครับ แล้วก็ก้าวมาเชียร์ด้วยนะครับ
ครับพ่อด้วยครับผมเช่นกัน
ครับ
สุขุสุขคนเด้อครับพี่น้องเฮงๆรวยๆไปด้วยกันในงวดนี้ครับผมเอาจะรบกวนพ่อเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับพ่อชนินครับผมโค้งสุดท้าย พ่อกลับมาคัดกรองให้พี่น้อง FC แล้วเด้อครับผมเลขบ่หลายหางครับผม ครับล่อง ตามพอครับพี่น้องเนาะปีนี้พอจะพาพี่น้อง FC ครับผม รวยไปด้วยกันก็ว่าได้ครับผม ครับสองตัวบน คัดกรองแล้วเด้อครับผม ครับเดี๋ยวเกามาเชียร์จะเอา คลิปก่อน มาลงให้พี่น้อง FC เบิ่งไปนำกันผมแล้วครับผมว่าเพิ่นดึงมาจากไหนครับผมเพิ่นจะมีเลขปักหลักก้อนหน้านี้ครับผม110หน่วย ครับ สองตัวบนครับผม50 70 90 53 73 93ครับ เน้น53เม็ดเดียว3ตัวบนมี0 5 3 4 5 3 5 5 3 3 5 3ครับ เน้นไปที่4 5 3พอว่าถ้าบ่มักหลักลอยน้ำพอก็เอา หลักลอยแม่นๆมาจับใส่เลข6หางของพอนี่เด้อครับผม ครับ ส่วนเลขล่างครับผมพอแถมให้เด้อครับผมครับลองเบิ่งไปน้ำกัน เลขติดล่างเพิ่นว่าเดินดีครับผมต้องมีให้เห็น578 2ตัวล่างมี51 71 81 76 86และ53เน้นไปที่51 71และ81ครับ เอาครับพี่น้องขอให้ พี่น้อง FC พิจารณาเบิ่งเอาเป็นแนวทางเด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภ กับพ่อชนินครับผมโค้งสุดท้ายมาย้ำให้พี่น้อง FC แล้วครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดี ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้อง16 กุมภาพันธ์67ครับ3ตัวตรงๆเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ